สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับ บอกกันตรงๆว่าคงจะเป็นเรื่องราวที่มองข้ามไปไม่ได้กันอีกแล้วครับสำหรับการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับที่พุ่งเป็นเท่าตัวในสัปดาห์เดียวครับมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่ รายแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยพบว่ามาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็อาการป่วยเนี่ยไม่รุนแรง แต่กระจายไปในพื้นที่ถึง สิบสี่ จังหวัดแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในแถบภาคอีสานครับยังไม่น่าวางใจนะครับหลังเกิดคลัสเตอร์ผัวเมียในจังหวัดกาฬสินธุ์ลุกลามไปที่จังหวัดโดยรอบด้วยครับแล้วก็มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้าพื้นที่ติดเชื้อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทางแพทย์หญิงอภิสมัยเนี่ยกล่าวนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยมี ห้าร้อยสิบสี่ ราย ที่ติดเชื้อโอมิครอนยืนยันนะครับถือว่าเป็นการก้าวกระโดดจากสัปดาห์ที่แล้วที่พบ สองร้อย กว่าคนจำนวนนี้ สองในสามเนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศนะครับและ หนึ่งในสาม เป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อครับคลัสเตอร์ใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นเคสสามีภรรยาที่เดินทางกลับจากเบลเยียมจากไทม์ไลน์ครับมีการรับประทานอาหารในผับแล้วก็เดินทางไปที่ตลาดโรงสีทำให้มีนักดนตรีพนักงานและก็ลูกค้าที่รับประทานอาหารในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนด้วยกันนะครับและเฉพาะที่ร้านอาหารมีผู้ติดเชื้อไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด คนครับและอีก เก้าสิบเจ็ด คนรอยืนยันครับว่าติดเชื้อหรือไม่ คลัสเตอร์นี้ยังเชื่อมโยงไปยังจังหวัดลำพูนครับที่พบผู้ติดเชื้อแล้ว สี่ คนและจังหวัดอุดรธานีอีก หก คนครับนอกจากนี้นะครับยังพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนที่จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง คนเป็นการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อที่เดินทางกลับจากประเทศเดนมาร์กและที่จังหวัดภูเก็ตกับกระบี่จังหวัดละ หนึ่ง คนอีกครับเป็นการสัมผัสจากแม่บ้านที่ทำงานในโรงแรมที่ผู้ติดเชื้อเนี่ยไปพักอาศัยนะครับส่วนที่จังหวัดปัตตานีครับพบ เจ็ด คนเป็นการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อที่เดินทางกลับจากการแสวงบุญที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ขณะที่เมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครเราพบ สอง คนครับเป็นการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อที่เป็นสามีประกอบอาชีพนักบินเดินทางกลับมาจากไนจีเรีย โดยในวันนี้นะครับทาง ThaiNews ออนไลน์เนี่ยพาคุณผู้ชมไปรวบรวมข้อมูลที่น่าตกใจและมีการวิเคราะห์กันเอาไว้นะครับว่าคนไทยเนี่ยอาจจะต้องติดเชื้อโอมิครอนทุกคนครับโดยเราจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มกันที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในวันนี้กันก่อนนะครับ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเข้าปีใหม่นะครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสามร้อยห้า รายครับ ยอดติดเชื้อรวมระลอกเมษายนเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า รายนะครับ และรวมยอดติดเชื้อสะสมทั้งหมดเนี่ย สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด รายด้วยกัน เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบสอง รายครับและเสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับ หายป่วยเพิ่ม สามพันเจ็ดสิบ รายครับ แล้วก็หายป่วยรวมระลอกเมษาเนี่ย สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสิบเจ็ด รายด้วยกันนะครับ และตัวเลขผู้ป่วยที่กำลังรักษาอยู่คือ สามหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า ราย ก่อนหน้านี้นะครับทาง Thainews ออนไลน์เนี่ยพาไปดูสาเหตุว่าทำไมคนไทยจะต้องหนีโอมิครอนกันไม่พ้นเราพาไปดูอาการของเชื้อโอมิครอนกันก่อนครับว่ามีอาการอะไรที่ออกมาอย่างเด่นชัดนะครับสำหรับข้อมูลอาการของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่มีอาการ สี่สิบเอ็ด ราย แปด อาการที่พบมากที่สุดก็คืออาการไอครับมี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือเจ็บคอครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไข้อีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับปวดกล้ามเนื้อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีน้ำมูก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับปวดศีรษะ สิบเปอร์เซ็นต์ หายใจลำบาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอาการที่ได้กลิ่นลดลงเนี่ยมีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถสินอธิบดีกรมการแพทย์นะครับกล่าวถึงอาการของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับจากการรวบรวมข้อมูลทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศขณะนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยอาการไม่แตกต่างจากอาการโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่นะครับมีอาการของการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนคือมีไข้เจ็บคอและก็ไอแห้งๆครับเกือบทุกประเทศเนี่ยรายงานตรงกันครับว่าความรุนแรงไม่มากเท่ากับเดลต้าหลายประเทศก็บอกว่ารุนแรงน้อยกว่าเดลต้าพอสมควร พบว่าบางรายเนี่ยมีอาการปอดอักเสบครับแต่ก็ไม่ได้มากสำหรับการรักษาในไทยเนี่ยก็คือการให้ยาต้านไวรัสฟาวิพิราเวียภายในสามวันหรือว่า ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับพบว่าผู้ป่วยเนี่ยอาการดีขึ้นและก็หายเป็นปกตินะครับขณะที่ทางข้อมูลจากทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหรือว่าคุณหมอดื้อนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุครับว่าทำไมคนไทยเนี่ยถึงต้องติดเชื้อเกือบทุกคนอย่างหนีไม่พ้นนะครับซึ่งคุณหมอธีระเปิดเผยถึงสาเหตุ ห้า ข้อที่บ่งชี้ครับโดยระบุครับว่าชะตาโอมิครอนคนไทยยังไงก็ติดโอมิครอนไม่ช้าก็เร็วทั่วหรือเกือบทุกคนขึ้นอยู่กับข้อหนึ่งครับระยะเวลาหลังได้วัคซีนครับแม้เป็นวัคซีนที่คิดว่าดีที่สุดเช่นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาสามเข็มซึ่งแรงกว่าแอสตราเซเนกาสามเข็มมากกว่าสิบเท่าแต่เมื่อพ้นสามเดือนไปแล้วประสิทธิภาพจะตกลงเหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของไฟเซอร์ ข้อสองถ้าไม่เคยฉีดวัคซีนแต่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มา ก็ติดโอมิครอนได้เหมือนกัน ภูมิคุ้มกันก็ช่วยไม่ได้ครับข้อที่สามการฉีดกระตุ้นขณะนี้เป็นการหน่วงให้ไม่มีการติดเชื้อมโหฬารทันทีทันใดเช่นเป็น หนึ่งหมื่น เป็นแสนเป็นล้านซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยจะมีคนที่ไม่ได้รับวัคซีนปนอยู่ด้วยครับหรือว่าแม้แต่ได้รับวัคซีนแต่ก็ตกอยู่ในกลุ่มสูงอายุหรือมีโรคประจำตัวซึ่งทำให้วัคซีนเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงและทำให้อาการรุนแรงขึ้นจนต้องเข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู ในจำนวนมากพร้อมๆกันเป็นต้นนะครับทั้งนี้ครับคนที่ได้รับวัคซีนหรือเคยติดเชื้อมาก่อนถ้าไม่เปราะบางจริงๆเมื่อติดโอมิครอนหวังว่าอาการจะผ่อนหนักเป็นเบาขึ้นอยู่กับระบบภูมิเอ่อความจำยังมีอยู่หรือถูกปลุกขึ้นมาทันท่วงทีถูกที่ทันเวลาได้หรือไม่ ข้อที่สี่ครับในเมื่อวัคซีนด้อยประสิทธิภาพลงอย่างมากวิธีการฉีดต้องทำให้มีผลแทรกซ้อนน้อยที่สุดโดยการฉีดเข้าชั้นผิวหนังที่ใช้ปริมาณน้อยและผ่านคนละกลไกกับแบบเข้ากล้ามถ้าเกิดซวยก็ซวยน้อยหรือรอดเลยครับข้อที่ห้าครับยาที่ใช้รักษาตั้งแต่แรกเริ่มมีการติดเชื้อไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลมีความจำเป็นและมีความสำคัญพอกันหรืออาจจะมากกว่าวัคซีนด้วยซ้ำเช่นฟ้าทลายโจรไอเวอร์แมกตินฟลูวอกซามีนหรือฟลูออกฟลูออกซิทีนนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์ขวัญชัยสุภรัตน์พินโยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับออกมาโพสต์ Facebook ระบุครับถึงแนวทางการอยู่รอดจากโอมิครอนนะครับกลายเป็นสายพันธุ์หลักครองโลกแทนเดลต้าหลังจากข้ามปีใหม่ไปไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ครับอย่าตื่นตระหนกกับข่าวการแพร่ระบาดของโอมิครอนนะครับโดยมีการระบุข้อความครับว่าการอยู่กับโควิดอย่างปลอดภัยแนวทางการอยู่รอดจากโอมิครอน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตามครับโอมิครอนเนี่ยจะแพร่ระบาดไปทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยอย่างแน่นอนคาดว่าจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักครองโลกแทนเดลต้าหลังจากข้ามปีใหม่ไทยไปไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนอย่างไรก็ตามนะครับแม้โอมิครอนเนี่ยจะแพร่เร็วกว่าทุกสายพันธุ์ที่เคยมีมาแต่โชคดีครับที่เริ่มมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆที่สนับสนุนว่าโอมิครอนเนี่ยก่อโรคที่รุนแรงน้อยกว่าเดลต้ามากยิ่งตอกย้ำแนวคิดการอยู่กับโควิดอย่างปลอดภัยมากขึ้นใครที่ยังติดกับแนวคิดที่ต้องติดเชื้อ เป็นศูนย์น่าจะตกยุคไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาครัฐในสถานการณ์การระบาดของโอมิครอนเนี่ยควรพิจารณาในหลายประเด็นครับประเด็นแรกคือควรจะสร้างความแตกตื่นให้สังคมเมื่อพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนหรือไม่ ข้อสองยังสมควรจะตรวจเชิงรุกในคนที่ไม่มีอาการหรือไม่นะครับข้อที่สามคือยังสมควรจะรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรืออาการเล็กน้อยที่ไม่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอยู่หรือไม่ ข้อที่สี่ยังสมควรจะมีสถานกักตัวหรือรักษาผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยอยู่อีกหรือไม่ ห้ายังสมควรใช้ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในการตรวจคัดกรองหรือไม่ นะครับขณะข้อมูลอีกด้านจากทางนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์ครับมีการสั่งให้ทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะครับหรือว่าโรงพยาบาลเด็กเนี่ยประสานไปยังเครือข่ายโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลเอกชน กรุงเทพมหานครครับเตรียมการเรื่องเตียงรักษานะครับและยาน้ำฟาวิพิราเวียรองรับผู้ป่วยเด็กที่อาจจะเพิ่มขึ้นพอสมควรเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโอมิครอนนะครับ นอกจากนี้ยังมีการทำคลิปแนะนำวิธีการดูแลรักษาผู้ป่วยเด็กที่บ้านนะครับแล้วก็กำหนดให้มี ซี ไอ สำหรับผู้ป่วยเด็กที่ต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับโซนละหนึ่งแห่งและมีระบบส่งต่อโรงพยาบาลด้วยครับหลังจากการแพร่ระบาดของโอมิครอนนะครับกระทรวงมีการทำแบบจำลองสถานการณ์ขึ้นมาครับเพื่อคาดการณ์การติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังปีใหม่เนี่ยครับคาดว่า หนึ่ง สถานการณ์ที่แย่ที่สุดหากไม่มีการทำสิ่งใดเลยประชาชนและสถานประกอบการเนี่ยครับจะต้องร่วมมือไม่ร่วมมือป้องกันการเกิดการระบาดในวงกว้างอย่างรวดเร็วคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยถึงวันละ สามถึงสี่ หมื่นคนเสียชีวิตวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ คนครับและจำเป็นต้องใช้เวลาควบคุม สามถึงสี่ เดือน สอง สถานการณ์ระดับปานกลางมีผู้ติดเชื้อวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และก็ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน สาม สถานการณ์ระดับดีคือประชาชนและสถานประกอบการให้ความร่วมมือดีมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นในทุกกลุ่มมากกว่า สี่ ล้านโดสต่อสัปดาห์ลดกิจกรรมการรวมกลุ่มผับบาร์ควบคุมได้ดีจะมีผู้ติดเชื้อวันละ หนึ่งหมื่น คนเสียชีวิต หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนใช้เวลาควบคุมสถานการณ์ในภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนครับและทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยากจะขอความร่วมมือประชาชนให้ทำให้ได้ในระดับนี้ โดยก็ต้องบอกว่าถึงแม้สถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า Omicron เนี่ยนะครับจะน่ากังวลครับแต่ที่ประชุมสบคก็เน้นย้ำให้คำนึงถึงประชาชนที่ต้องการดำเนินการในชีวิตปกติในช่วงปีใหม่นี้ไม่ใช่แค่การฉลองมีหลายครอบครัวนะครับต้องการเดินทางกลับไปหาผู้สูงอายุที่ไม่ได้เจอกันมานานเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีมาตรการห้ามจัดเทศกาลปีใหม่ครับแต่ขอให้แต่ละจังหวัดโดยเฉพาะคณะกรรมการโรคติดต่อกทมโรคติดต่อจังหวัดเข้มงวดมาตรการครับนายกยังมีการเน้นย้ำให้เที่ยวปีใหม่ในกลุ่มเล็กหรือการสังสรรค์ในครอบครัวเพื่อนสนิทสถานที่ทำงานให้ตรวจ เอ ที เค ทั้งผู้จัดงานและผู้ร่วมงานนะครับจะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อหรือเสียชีวิตเนี่ยไม่เพิ่มมากขึ้นจนถึงขั้นที่ระบบสาธารณสุขเนี่ยรับไม่ไหวนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าประชาชนคนไทยนะครับจะต้องมองข้ามเรื่องเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ Omicron กันไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการระบาดเนี่ยมันลุกลามไปอย่างรวดเร็วจริงๆครับและหลังปีใหม่เนี่ยก็คาดว่าจะมียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเราก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าคงจะไม่ถึงขั้นว่าเกิดเหตุร้ายแรงจนต้องกลับมาล็อกดาวน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวไว Thainews Exclusive ครับเจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคมครับ